นักวิทยาศาสตร์คนนี้มีชื่อว่า อบูบักร มูฮัมหมัด อิบนุยะฮยา อิบนุซักริยา อัลรอซี ชาวตะวันตกรู้จักในชื่อ ราเซส หรือรอซิส อบูบักร อัลรอซี เกิดเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 250 หรือตรงกับปีคริสตศักราชที่ 864 และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 เดือนชาบาน ฮิจเราะห์ศักราชที่ 311 หรือตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน คริสตศักราชที่ 923 ที่เมืองอัลไรเปอร์เซีย ซึ่งใกล้กับกรุงเตหะราน ประเทศอิหร่านในปัจจุบัน อัลรอซีเป็นผู้ที่มีความชำนาญในหลากหลายสาขาวิชา เขาได้ศึกษาทางคณิตศาสตร์ การแพทย์ ปรัชญา ดาราศาสตร์ เคมี ตรรกวิทยา และวรรณกรรม นักบูรพาคดีชาวเยอรมันได้เขียนถึงอัลรอซีในหนังสือว่าเขาเป็นแพทย์ด้านมนุษยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากอัลรอซีได้ศึกษาทางการแพทย์ที่แบกแดด เขาก็ได้ย้ายกลับไปยังเมืองอัลไรและเสนอให้ผู้ปกครองเมืองอัลไรมันซูร อิบนุอิสฮากก่อตั้งสำนักงานบีมาสถาน หรือสถานที่รักษาคนไข้ และได้เขียนหนังสือแก่ผู้ปกครองเมืองสองเรื่อง คืออัลมันซูรี ฟิติบ หรืออัลมันซูรทางการแพทย์ กับอีกเรื่องหนึ่งคืออันติบอัลรูฮานี หรือแพทย์ทางจิตวิญญาณ หนังสือสองเล่มนี้เกี่ยวเนื่องกัน เล่มแรกเป็นหนังสือเกี่ยวกับการรักษาโรคทางร่างกาย ส่วนเล่มที่สองนั้นเป็นการรักษาทางจิต อัลรอซีมีชื่อเสียงมากที่เมืองอัลไรและได้ถูกเชิญไปยังแบกแดดเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าที่ศูนย์บีมาสถานอัลมูตัดดี เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นใหม่โดยคอลิฟะห์มูตัดดิดบิลลาห์อัลรอซีนั้นมีความสามารถหลายภาษา นอกจากภาษาอาหรับ เขามีความสามารถทางภาษาเปอร์เซีย ภาษายูนาน หรือภาษากรีก และภาษาฮินดู หรือภาษาอินเดีย เขาได้เขียนหนังสือและบทความมากกว่า 184 เรื่องในทุกสาขาวิชา ในทางการแพทย์นั้น อัลรอซีมีความชำนาญในหลายสาขา มีความชำนาญทางด้านโรคเกี่ยวกับเด็ก จนได้รับสมญานามว่าเป็นบิดาแห่งหมอเด็ก และเขาก็ได้รับชื่อว่าเป็นผู้นำทางด้านโรคผิวหนังและสายตา เขาสนใจโรคไข้ทรพิษ ตำราเขาถูกแปลเป็นภาษายุโรปอยู่หลายภาษา และทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเรื่องราวของอบูบักร มูฮัมหมัด อิบนุยะฮยา อิบนุซักริยา อัลรอซี หรืออบูบักร อัลรอซี